สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอ้ยกับเอ้ยนะพามากินกาแฟด้วยจ้ะเด้อ ฟังเสียงมอนลินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆค่ะ เบิ่งอากาศเป็นนั่น สลึมสลัว <laughs> อากาศดีอยู่เด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ก็เป็นหิมะเปียกตก แล้วก็มีอันลูกเห็บเนาะค่ะเนาะลงมาพร้อมกัน แต่ว่าบ่เยอะ มาค่ะ ดื่มกาแฟได้จ้ะเด้อมาเด้อ มาจิบกาแฟไปนำกันจ้ะ อ้าวคนสวย
กาแฟกาแฟ
<laughs> กาแฟกาแฟคนสวยอัน ไปส่งคนน้อยมาแต่โรงเรียนละ
แม่นแล้ว
โอเค อ่ะ มานั่งเลยนี่หม้อกาแฟตรงนี้ คุยกันไปน้ำจิบกาแฟไปน้ำสบายดีละ
อย่างหนาวมื้อนี้
หนาวว่าหิมะลงเมื่อกี้นี่ หิมะเปียกกับลูกเห็บ
อ่าฮะ
ถังขยะหันอย่างว่าปิดตึบ
พี่โพดพี่เหลือ
เออ
พี่โพดพี่โพด อย่างหนาวเสื้อเสื้อแขนยาวหนาวเว้ย
อืม หนาวอากาศจักองศาแล้วบ่ได้เบิ่งกันบ่ได้เช็คกัน
อากาศดีอยู่มื้อนี้แดดออก
กรม แดดสิออกตอนบ่ายๆแล้วว่ะ
ฝนตก
อ่า
น้ำท่วมมาเนอตะล่างอย่าเนอไปตักน้ำออก
อยู่นำอันกำลังเหือนน่ะ
เออ อยู่ซื่อๆมันก็มา
น้ำใต้ดินซั่น
เออ
น้ำใต้ดินมันเยอะ
กันอย่างว่าน้ำมันหลายปีนี้ฝนตก
ฝนตก ฝนตกเมื่ออาทิตย์ เมื่ออาสองสามมื้อหัน อันนี้อันเป็นสระน้ำหมดเลยทางข้างๆนี่อ่าเยอะ
อยู่สิ น้ำเยอะ
อืมเอาค่ะ ก็จิบกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะเบิ่งบรรยากาศอันเย็นๆหลังอยู่หลังเฮือนเอ้ยตุ๊กตาเด้อจ้ะเด้อเอาบ่จิบแล้วเนาะค่ะดื่มมาหมดแล้วก็นำมาคุยกัน คุยกันใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะ สบายๆแม่นบ่ค่ะอ่ะเพื่อทุกบ้านมีความสุขนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มาติดตามเอ้ยค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างหนัก